โอเค พอแล้ว
คุมงานนะครับมาคุมงาน ใครครับผมน้องอะไรนะ
ดูดู
น้องอะไรครับ โอ้น้องคำคูณนะครับ
คำพูนครับ
ทองเพชรบอก จัดมาเลยครับทองเพชรนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นี่ครับผมโปรโมเตอร์ใหญ่ครับผม ได้ว่าไก่เป็นไงบ้างครับผม
อะไรครับ
เยอะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทองเพชร
ลมด้วยช่วยกัน
อ้าวทองเพชรครับผมวันนี้อิ่มแปร่เลยนะครับวันนี้
ดูครับผม
คำคูณนะครับโอ้
ดูอาหารครับไม่กินอ้อยนะผม กินแต่มันแก้วครับผม
นี่หน่อยนี่หน่อย
ดูครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้มีการเดืออีกครับ ดูดูตาตาหนังเริ่มหย่อนแล้ว แล้ว ดูตัวนี้บ้างครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม
ฮะ
ช่วย ฮะ อันนี้แล้วไปเอาหุ่นหยา เออเป็นที่ไปตัดต้นกล้วยอีก
เอารุ่นยาครับผมเออตาต้นกล้วย
อยู่
อยู่บ้านบุญหลายบอก
บุญไหล ไปนำบ่
มันยืนอะไรมันอะไร
เดี๋ยวถามเขา ได้หลายบ่
นี่ครับนุ่มสตึกครับผม
ไอ้ กล้วยหลายนะได้หลายบ่
เยอะ อันนี้อะไรครับนี่เอาไปตัวไหนครับ
การมาโต้ทำ เอาไปให้เอมมี่ครับ
บ้านอันนี้บ้านน้องม่วง
นายโชว์หลวงพ่อไข่นะครับผม
ใช่เหมือนกันแล้วเรื่องอะไร
นี่ครับผม หลวงพ่อไข่ครับผมนี่ อันนี้ครั้งมากครับผมหลวงพ่อไข่นี่
เรื่อง
ครั้งคนอยู่เลยครับผม
เฮ้ย
หลวงพ่อไข่
ไอ้เอ๊ะวัดป่าไหม
เราจะตามติดชีวิตหนุ่มสตึกนะครับผม
เออมาใหม่ตีสี่ก่อนนี่นะตา
เดี๋ยวเขาจะเปิดช่องอีกห้าปีนะผม
ห้าสิบ เดี๋ยววันนี้ต้องเอามาให้มันหลายๆมันจะ
โอ้ดู เอมี่ของเรานะครับ มีแค่แบบนี้เลยครับผม ทำไมมีน้ำตาไหลด้วย
จัดหนักจัดเต็ม
ครับน้ำตาไหล น้ำตาเป็นฟองใช่ไหมครับผม
เออ
มันเป็นไรครับผม
มันโดนลมครับฝุ่นเข้าตามันตรงนี้
เยอะเลยเยอะเลย
ฝุ่นเข้าตา ฝุ่นเข้าตามันเลยน้ำตาเอ๋โอ้ยครึ่งมันก็
มันทรำเนาะ
จะร่ำอย่างเดียวเลย
ตามติดครับผมตามติด อันนี้เป็นเชือก
ตามติดแล้วตา
ไม่ให้ทองเพชรออกครับผมทองเพชรชอบมาเล่นนะผม
อย่างว่ามันชอบดึงไหม
ดึงอย่างสร้างหน่อย
ดึงเล่นนะเนาะ
เก่งซื่อๆอยู่
ดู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 จับหัวครับดูจับ เออ ดูครับผม
ครับท้องกลางแล้วครับแต่ว่าทองเพชรเรายังสู้ไหวนะครับ
อันนี้กินแตะอ้อยครับไม่กินมันแก้ว ดูดูดูครับ หนูกินเริ่มหมดแล้ว โอ้อย่าดึงอย่าดึงไปแม่ทับทิมชอบดึง ผ้าไปครับดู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 โอ้ ดูทองเพชรของเราอันนี้อยู่ในคอกดีแล้วไม่ได้ออกมา หนุ่มสตึกมาอีกแล้วครับผมดู เทเลยครับผม
ฮะ
แม่ทับทิมไม่กินอ้อยนะผม กินแต่
เดี๋ยว
มันแก้วครับ
การย่าง
โอ้โอ้เดี๋ยวมาแสง ฝั่งนู้นก็ได้เป็น ที่เผาครับผมทางนู้น อ่าทองเพชรจะดึงทองเพชรเออทองเพชร ป้าป้าป้าถอย ดึงเล่นดีครับทองเพชรของเราเนี่ย
เรื่องของกลางนะครับมีต้องแบ่งให้ตรงนู้นนะครับ
ดูแม่ทีมเดินเล่นแล้วทองเพชร เราต้องดูครับไม่กินอ้อยนะผม อ้อยนี้โอ้โหเต็มเลยครับผมดูดูดู กินแต่มันแก้วกับแตงนะผม ดูดูโอ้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  ไม่กินเลยครับผม เราต้องเอาไว้ไกลๆนะ ดูแม่ทับทิมมาโยกไว้ตรงนี้ อ่ะพ่อย
เฮ้ย ทำยอมหยอกกันนะครับ
เจ้าเป็นไรครับ
โอ้โหโหดนะครับถือมีดนะครับมีมีดทั้งนั้นเลยครับ
เยอะ
ระวังติดเหลืองครับ
ไม่ติดเดียวครับเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่า
เยอะ
นี่ไงครับ
หนุ่มเพชรนะครับ นี่หนุ่มอะไรครับนี่หนุ่มตราดบ่ ช่องอะไรครับคุณช่องอะไรครับ
แค่ป่ะ
ฮะคุณช่องอะไร
ช่องสมัย
สมใจอีหลีครับ
ฮะ
ช่องสมอยอินดี้ครับ
ฮะ
สมใจอีหลี
สมชัยอีหลีนะครับ ไม่ใช่เสกอีหลีบ่
ใช่ครับ
โอ้เฉียด
นี่ครับช่วยกันครับพ่อไหวมาช่วยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อ่า
ครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่อุดหนุน
เอ้ยเอามาอีกดิ
ค่าอาหารนะครับ
ครับครับ
ช่วยน้องๆช้างนะครับ
เอาเลยครับเอาเองเลย
มาเด้อขวัญเอ้ย
เอ้ย
อืม อ่า ใช่ครับผม
เดี๋ยว
เอาเวทเอาเวท
ไหนไหนไปไปนะลูกลูก
อ่า
เวท
ต้องเพชรต้องเพชรเดี๋ยวลูก
ไปครับน้องเพชรเขาเดินเข้าอีกแล้ว เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันดึงสายยางเออมันดึงออกไปมืดเด้อ เทมาเลย เทใส่เลย
สี่โมงเย็นครับสี่โมงเย็น
เทใส่เลย
ครับ
เทใส่เลยครับผมดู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 เทมาเลย นี่เราก็ลากใส่แบบนี้ครับ เออ
อ้าว สายเข้านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมีสายเข้านะ
อ๋อ
เอ้ยสายเข้า
นานนานนาน ดูดูกินน้ำมันแก้ว
หมุนหรือยังครับยังหมุนอยู่ไหมเอ่ย
ดูนั่นจริงๆเลย อ่ะ โอ้ดูแม่เรากินเราดูมันกัดมาก ดูทองเพชรหนังตาเริ่มหย่อนแล้ว โอ้ทองเพชร หนังตาหย่อนหมดแล้ว น่าอยากน่าจะอิ่มแล้วครับผม ดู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  อืมเจ๊เอมี่ทางนู้นนะผม เจ๊ของเรา แม่ทีมไม่กินอ้อยนะผมกินของอร่อยๆก่อนนะผมเพราะอ้อยกินบ่อยแล้ว ดูดูมาโยกตรงนี้ครับโยกโยกเพื่อให้ความสนใจครับผม มาทองเพชร ดึงไปอีกแล้วผมโอ้ยทองเพชร โอ้ดูดูยังจะดึงเหรอต่อยทองเพชรนั่นนั่น ทองเพชรมันไร้กาจครับผม นั่นโอ้ ดึงไม่ได้อีกครับผม โอ้ย อืมเนาะ แม่ทับทิมยืนโยกอยู่เหมือนเดิมครับผม โยกเพื่อให้ความสนใจได้กินอีกครับ เราจะไปดูฝั่งนู้นบ้างครับผม
อะไรแม่
ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่พ่ออ๋อยปอกเองครับนี่ได้กระต่ายใหญ่นะครับนี่
โอ้เมื่อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ได้บอกอะไรสักอันครับ
เมื่อกี้ กลับไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมได้ได้ตะกร้าใหญ่โอ้โหเร็วมากครับผม
ครับ ได้ตะกร้าใหญ่ครับผม
เร็วมากเลยครับใช้คนอื่นครับ
ดูครับ
ยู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 
เออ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 บาดมือแล้วครับ
ยู ยู นี่คือสายทานนี่
เร็วมากครับ
เย้
นี่
ใหญ่ที่นั่งกันเสืออยู่ตอนนี้
ครับดูครับดูครับวิธีจะบอกเด็กๆนะครับ
เอ้ย
ยำยำหมกม่วงบ่ เดี๋ยวไปยำมวยเอากินมา
มืดป่ะ มืดเหรอตรงนี้ผมดูดูตรงนี้เอาเร็วๆวะ
กลัวบาดมือครับกลัวบาดมือ
กลัวหวาน
อันตรายอันตรายอันตรายครับอันตราย
อันตรายนะครับดูครับเดี๋ยวก่อนครับจะทำให้เด็กๆดูนะครับ
เดี๋ยว
เด็กๆห้ามทำตามนะครับ
เอาเสียงอะไรครับ ครับผมเสียงอะไรครับผม
ไม่ใช่โอ้โห ดูครับผม พังหมดแล้วผม
สองร้อยบาท
ดูครับผมดูซาโนทำครับผม
นาโนครับนาโน ไม่เป็นไรครับผม
ครับผม
จะได้รู้ว่า
นี่หนุ่มสตึก
เร็วไป
สตึกนะครับ
เอากันละมั่งนี่ก็ได้วะนี่
นี่หลวงพ่อไข่ครับนี่นี่เห็นเห็นเส้นเดียวเส้นแดงๆนี่หลวงพ่อไข่ ทำไมเนาะ นี่นี่อันนี้อะไรนี่ครับผมเยอะ สำหรับคลิปนี้เราชมเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์แชร์กด subscribe ช่องไฟทองเพชรของเราด้วยครับแล้วก็ช่องหนุ่มสตึกครับอีกห้าปีนะผมสวัสดีครับ